สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักก็มาปลดล๊อคชีวิตอีกแล้วนะคะ Obvious Adams ความชัดเจนของอดัม ทุกอย่างหลังจากนั้นผ่านไปด้วยดี อดัมกลับนิวยอร์กพร้อมกับสัญญา1ปีเต็มๆ เป็นสัญญามอบอำนาจทุกอย่างให้บริษัทโฆษณาออสวันดำเนินการตามสมควร มูลค่าของสัญญานี้ว่ากันว่าสามารถเปิดบริษัทโฆษณาออสวันได้อีก1สาขาเลย และทุกอย่างก็เป็นไปตามที่อดัมวางแผนเอาไว้ แคมเปญโฆษณากระดาษปอนด์สำเร็จอย่างมหาศาลตั้งแต่เริ่มแรก เป็นความสำเร็จที่พอมาวิเคราะห์แบบลึกๆแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาพิสดารแหวกแนวอะไรเลย อดัมก็แค่ทำในสิ่งที่มันง่ายๆไม่ซับซ้อน มีแต่คนทั่วไปมองข้ามมัน หรือไม่ก็นึกไม่ถึงเท่านั้นเอง ไม่นานเกินรอข่าวคราวเรื่องความสำเร็จครั้งนี้ของอดัมเข้าไปถึงหูของคุณออสวันที่กำลังท่องเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ยุโรป ด้วยความยินดีคุณออสวันไม่รอช้า ส่งข้อความกลับมาแสดงความยินดีกับอดัมทันที แต่สิ่งที่ทำให้อดัมแปลกใจไม่ใช่จดหมายแสดงความยินดี แต่เป็นจ่าหน้าซองต่างหากที่ทำให้เขาประหลาดใจ เพราะจดหมายฉบับนั้นของคุณออสวันจ่าหน้าถึง Obvious Adam Obvious หมายถึงความชัดเจน หมายถึงความชัดเจนของอดัมนั่นเอง ซึ่งคำสองคำนี้ถูกกระจายออกไปอย่างรวดเร็วตามองค์กรต่างๆ และเป็นชื่อที่ติดปากผู้คนในทันที บวกกับแรงส่งจากความสำเร็จมหาศาลของแคมเปญกระดาษปอนด์ทุกวันนี้ชื่อ Obvious Adam กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในวงการนักการตลาดและนักโฆษณา ตั้งแต่ฝั่งแอตแลนติกไปจนถึงฝั่งแปซิฟิก ที่น่าตลกคือมีไม่ถึง10คนที่รู้ชื่อจริงๆของอดัม เพราะเวลาที่เขาเซ็นเอกสาร เขาจะลงชื่อว่า O.B. Adams เกือบทุกนิตยสารที่คุณหยิบขึ้นมาดูในทุกวันนี้ ล้วนได้รับอิทธิพลจากความเรียบง่าย ชัดเจน ไม่ซับซ้อนของเขา ยกตัวอย่าง งานโฆษณาของ Monarch Hush Company ที่ปกติจะโฆษณาในนิตยสารแฟชั่น โดยจะใช้รูปนายแบบเต็มตัว ซึ่งทำให้นายแบบเด่นมากและหมวกเล็กมาก จนนึกว่าโฆษณาเสื้อผ้า เราควรโชว์หมวกมากกว่าโชว์นายแบบนะ อดัมแนะนำทีมงาน ในวันที่เขาเดินเข้าไปตรวจเช็คงานที่เตรียมตีพิมพ์ในแผนกอาร์ต ถ้ากลุ่มเป้าหมายเห็นรูปที่มีหมวกเด่นๆ เขาน่าอยากซื้อหมวกนะ เราเสียเงินมากพอแล้วกับการโฆษณาที่สินค้าไม่เด่นพอ พอพูดจบอดัมหยิบรูปนั้นขึ้นมาพร้อมกรรไกร จากนั้นก็ตัดรูปที่ดูสมบูรณ์แบบนั้นจนเหลือแค่หมวกหน้ายิ้มๆของนายแบบ และคำแนะนำเกี่ยวกับปกเสื้อและเน็กไท เอาล่ะ อดัมยิ้ม แล้วเอาสิ่งที่เหลืออยู่ไปลองทาบกับหน้านิตยสาร พิมพ์ได้เลย อ๋อ เอาก๊อปปี้ที่ใส่ไว้ตรงพื้นที่ว่างๆตรงมุมด้านซ้ายด้วยนะ ทุกวันนี้ตอนที่คุณเปิดนิตยสารจะเห็นรูปนายแบบและนางแบบยิ้มตอบกลับมา อดัมเปรียบได้กับผู้ปฏิวัติวงการโฆษณา ด้วยความใส่ใจในรายละเอียด และมองทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างเรียบง่าย ไม่คิดอะไรให้มันซับซ้อน อดัมยังค้นพบอีกว่า แอดโฆษณาไม่จำเป็นต้องพยายามจะดูเด่น ด้วยการใช้ตัวอักษรขนาดใหญ่ เขาพิสูจน์แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายจะอ่านก๊อปปี้ความยาว4หน้ากระดาษที่ใช้ตัวอักษรเล็กจิ๋ว ถ้าก๊อปปี้นั้นน่าสนใจและเคลิบเคลิ้มมากพอ เหมือนกับเรื่องราวดีๆเรื่องหนึ่ง ซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็สมเหตุสมผล เรื่องการจะบอกเล่าเรื่องธุรกิจของเขาให้กับกลุ่มเป้าหมายเข้าใจ ลองคิดดูดีๆ คงไม่ใช่ทุกคนที่สามารถอธิบายหรือปิดการขายได้ด้วยประโยคเด็ดๆไม่กี่ประโยคหรอก คุณอาจจะประหลาดใจที่ได้เรียนรู้ว่า อดัมไม่ใช่คนที่น่าสนใจที่จะเจอตัวเป็นๆนัก อันที่จริงเขาออกจะน่าเบื่อด้วยซ้ำ เพราะเขาไม่ได้ฉายแววพิเศษอะไรออกมาเลย ถ้าจะให้พูดคือเป็นคนนิ่งมากๆ เพราะอาจผ่านอะไรมามากไม่ว่าจะเป็นแคมเปญยากๆที่กว่าจะได้รับการอนุมัติ การให้คำปรึกษาตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย การลงไปลุยงานตรงนั้นหน่อย การถูกดองงาน ขัดแข้งขัดขาจากทีมการตลาดฝั่งลูกค้า การทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไม่เคยผิดพลาดเรื่องเดิมแม้แต่ครั้งเดียว เขาช่วยคืนธุรกิจให้ธุรกิจที่กำลังจะตาย เขาช่วยให้บัญชีกลับมาสวยงามอีกครั้ง ด้วยความสามารถด้านการค้าขายของเขา เขาช่วยให้ธุรกิจเล็กๆในห้องแถว เติบโตขึ้นเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่หลายไร่ เขาเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารเช้าของคนทั้งประเทศ เขาเปลี่ยนชื่อสินค้าให้กลายเป็นคำศัพท์ในพจนานุกรม มาแต่ถ้าไม่นับประสบการณ์และชื่อเสียงที่เขาสั่งสมมา เขาไม่ใช่คนที่จะส่งแรง บันดาลใจให้กับทุกคนเหมือนนักพูดเก่งๆที่สามารถทำได้ เว้นเสียแต่ว่าคุณไปเจอเขาโดยบังเอิญตามร้านขายของชำแล้วเขาเอ่ยปากเชิญคุณเข้าไปนั่งดื่มน้ำชาที่บ้านของเขา เหมือนที่เขาเชิญผมในฐานะแขกคนหนึ่ง ซึ่งผมได้โอกาสพิเศษในการถามอะไรหลายๆอย่าง ในขณะที่เขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นแสนสบายหน้าเตาผิง พร้อมกับสูบซิการ์เคล้าบรั่นดีที่เขาโปรดปราน เรื่องราวทั้งหมดที่คุณได้อ่านในหนังสือเล่มนี้ เกิดจากคำถามง่ายๆที่ผมถามเขาในวันนั้น คุณอดัมครับ คุณไปได้ชื่อ Obvious มาได้อย่างไร แล้วเขาก็ใจดีพอที่จะเล่าให้ผมฟัง ผมไม่ได้เกิดมาพร้อมกับชื่อนั้นหรอก เขาเล่าไปหัวเราะไป มันเป็นฉายาที่คุณออสวันยัดเยียดให้ผมตั้งแต่สมัยเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะว่าอะไรมันยากหรือง่าย ชัดเจนหรือซับซ้อน Obvious แปลว่าชัดเจนนะครับ ผมก็แค่ทำในสิ่งที่มันน่าจะทำ หลังจากที่ผมวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้ว หรือไอเดียต่างๆ มันมาจากของมันเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมมากหรอก อยู่ๆมันก็แวบขึ้นมานะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมานานได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นผมถามต่อ ทำไมเจ้าของธุรกิจหลายคนต่อหลายคนไม่มาลองทำอะไรที่มันง่ายๆแบบคุณล่ะครับ ผมเคยคุยกับเพื่อนร่วมงานของคุณ พวกเขาเล่าให้ฟังว่า สมัยนั้นพวกเขาจะช่วยกันระดมความคิดเป็นเวลาหลายชั่วโมงเลย เพื่อจะได้ไอเดียที่เรียบง่ายและซับซ้อนน้อยที่สุด แต่ท้ายที่สุดแล้ว คุณกลับทำให้พวกเขาดูเหมือนเด็กน้อยไปเลย เพราะสิ่งที่คุณเสนอมันง่ายชนิดเส้นผมบังภูเขาจริงๆ ประเด็นคือคุณไม่ได้ทำแบบนั้นแค่ครั้งเดียว คุณทำแบบนั้นได้เรื่อยๆกับหลายธุรกิจจนนับไม่ถ้วน อดัมฟังไปยิ้มไป ตั้งแต่ผมได้รับฉายาออฟมา เขาพูด ออฟวัต แปลว่าชัดเจนนะครับ ผมก็มาคิดดูนะเกี่ยวกับคำถามที่ว่าผมไปเอาไอเดียง่ายๆไม่ซับซ้อนพวกนี้มาจากไหน ผมได้ข้อสรุปของผมเองครับ ผมคิดว่าเราควรจะเลือกสิ่งที่ควรจะเป็นก่อนที่จะไปดูผลการวิเคราะห์ และเราควรจะดูผลลัพธ์ออกจากการวิเคราะห์ก่อนที่เราจะเริ่มคิด ซึ่งตรงนี้ผมสนับสนุนแนวคิดของศาสตราจารย์ ซูบินนะ ที่เขาพูดว่าการคิดคืองานที่ยากที่สุดที่หลายๆคนเคยทำมา และเป็นงานที่หลายๆคนไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวแม้แต่น้อย ซึ่งก็เป็นคนเหล่านี้แหละที่พยายามมองหาหนทางร่ำรวยแบบชั่วข้ามคืน มองหาวิธีสร้างธุรกิจแบบใช้เล่ห์กล หากินกับความมักง่ายของหมู่คนหมู่มาก และพยายามบอกกับคนส่วนรวมว่า มันเป็นเรื่องที่ควรทำเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่การที่พวกมักง่ายเหล่านั้นพูดกันเป็นเสียงเดียวว่า มันเป็นเรื่องที่ควรทำไม่ได้แปลว่ามันเป็นเรื่องที่ควรทำเพราะ คนเหล่านั้นไม่ได้รวบรวมข้อมูลที่เป็นความจริงมากพอ ไม่ได้วิเคราะห์ข้อมูลที่เกิดขึ้นจริง ก่อนจะตัดสินใจว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำและการที่พวกเขาไม่ได้ทำเช่นนั้น ทำให้พวกเขามองข้ามกฎเหล็กของการทำธุรกิจข้อแรกที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนอย่างไม่น่าให้อภัย สิ่งที่พวกเขามองข้ามไปก็คือ สิ่งที่สร้างความแตกต่างระหว่าง นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จกับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กที่ดิ้นรนเอาตัวรอดไปวันๆ อดัมสูบซิการ์พร้อมกับจิบบรั่นดีหนึ่งอึกก่อนจะเล่าต่อว่า พวกเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กที่ดิ้นรนเอาตัวรอดไปวันๆพวกนี้ ส่วนใหญ่แล้วมีสายตาที่เอียง และเป็นการเอียงซ้ำซ้อนด้วย สาเหตุที่สายตาพวกเขาเอียง ก็เพราะมัวแต่เพ่งโฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จนลืมไปว่าธุรกิจจะสำเร็จได้ ต้องเอาปัจจัยรอบด้านเข้ามาเกี่ยวข้อง วิธีแก้ให้ง่ายคือ เรียกหาผู้เชี่ยวชาญด้านการธุรกิจ ด้านการตลาด ด้านการโฆษณาเข้ามา เพื่อปรับวิสัยทัศน์ของพวกเขาเสีย และชี้ให้พวกเขาเห็นภาพรวมของธุรกิจที่แท้จริง รวมถึงวิธีการที่จะต้องเดินต่อไปข้างหน้า สิ่งที่พูด เหมารวมไปถึงธุรกิจขนาดใหญ่บางธุรกิจด้วยนะ เขาพูดต่อ เจ้าของธุรกิจจำนวนมากจะลืมตาตื่นขึ้นจากภาพลักษณ์ลวงตา และเทคนิคลวงโลก เพื่อมาโฟกัสทำในสิ่งที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน แค่ต้องอาศัยความใส่ใจในตอนนี้ก็ตื่นขึ้นมาหลายคนแล้ว ยกตัวอย่าง ทีออโด เวลที่ทำธุรกิจด้านการสื่อสาร หมอนี่พยายามหาวิธีทำเงินจากเครื่องโทรเลขที่ช่วงเย็นไม่มีคนใช้บริการสุดเท่าที่ควรมานานแล้ว จนในที่สุดเขาก็เกิดไอเดียบริการส่งโทรเลขข้ามคืน ในอัตราค่าบริการที่ต่ำลง ซึ่งมันตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายของเขามากขึ้น เพราะมีไม่กี่ธุรกิจที่ต้องการบริการส่งโทรเลขด่วนทันใจ อะไรมันจะง่ายไปกว่านี้ที่ผ่านมาคิดอะไรให้มันซับซ้อน ทั้งโฆษณาทั้งประชาสัมพันธ์ ไม่เชื่อคุณลองไปศึกษา วิถีชีวิตของผู้บริหารที่มีรายได้6หลักต่อปีสิ คุณจะได้เห็นชัดเจนว่า พวกเขาส่วนใหญ่ไม่ใช่คนคิดอะไรซับซ้อน วิธีการแก้ปัญหาของพวกเขาล้วนเรียบง่าย ตรงประเด็น ผมคาดหวังว่าในอนาคตจะมีคนที่มองเห็นทางออกง่ายๆ ของปัญหาเรื้อรัง ผมคาดหวังว่าวันหนึ่งจะมีผู้บริหารกิจการรถไฟ ที่จะหลอกลวงผู้บริโภคเรื่องค่าบริการ และกำหนดราคากลางขึ้นมา ผมมั่นใจว่าเขาจะทำเงินได้หลายล้านบาททีเดียว เพราะ ถ้าเขาเปิดเส้นทางเดินรถสายสั้นๆเพิ่มขึ้น และกำหนดตารางเดินรถให้เป็นมาตรฐาน ทำไมผมถึงพูดปัญหานี้ขึ้นมาก็เพราะผมรู้จักผู้ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในนิวยอร์กมา 5 ปี เขาอยากที่จะเที่ยว ฟิลาเดลเฟียสักครั้งในชีวิต แต่ก็ไม่กล้าไปเพราะคิดว่าค่าตั๋วแพง จริงอยู่ไอ้หมอนี่มันคิดไม่เป็น แม้แต่จะลองไปลองถามราคาค่าตั๋วรถไฟ ซึ่งก็โทษเขาไม่ได้นะ เพราะไม่มีใครอยากเสียหน้า และผมก็มั่นใจว่ามีคนที่คิดแบบเขาอีกหลายคนมากๆ คนเหล่านั้นรอที่จะให้ธุรกิจรถไฟแจ้งข้อมูลแบบตรงไปตรงมากับพวกเขา ในขณะที่ธุรกิจรถไฟกลับคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่จนทุกคนต้องเข้าหาเพื่ออ้อนวอนขอใช้บริการ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นกันอยู่ ทำเงินหล่นไปตั้งเท่าไหร่แล้ว บทสนทนามาถึงตรงนี้ ตอนที่คุณอดัมเหลือบไปมองดูนาฬิกา จากนั้นเขาก็ขอตัวเพื่อไปเรียกรถส่วนตัวมารับไปส่งที่สถานีรถไฟ เขากำลังจะนั่งรถไฟเที่ยวกลางคืนไปชิคาโก เพื่อแก้ปัญหาคอขาดบาดตายทางธุรกิจที่เกิดขึ้นกับโรงงานซีเรียลอาหารเช้าของลูกค้ารายใหญ่ พวกเขาฉลาดพอที่จะขอความช่วยเหลือจากอดัมผู้ยิ่งใหญ่ ศัยแพทย์แห่งวงการธุรกิจ เพราะเขามั่นใจว่าอดัมจะสั่งจ่ายยาที่ถูกต้องให้ธุรกิจของพวกเขาแน่นอน ด้วยความใจกว้าง อดัมอนุญาตให้ผมติดรถ ลีมูซีนคันหรูเข้ามาลงในเมือง อดัมนั่งใช้ความคิดแบบเงียบๆตลอดเวลาที่นั่งอยู่ในรถ ผมเองก็เช่นกัน ผมถามตัวเองว่า อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังความสำเร็จของชายคนนี้ คนที่กำลังจะเดินทางไปชิคาโกเพื่อเปลี่ยนนิสัยการกินอาหารเช้าของคนอเมริกันทั้งประเทศในเวลาต่อมา แต่แล้วผมก็ต้องหยุดความคิดทั้งหมดตรงนั้น เพราะอยู่ๆก็นึกถึงเพลงที่แต่งขึ้นโดยเด็กชายคนหนึ่ง เป็นเพลงที่แต่งขึ้นเกี่ยวกับภูเขาในประเทศออร์แลนด์ ประเด็นคือออร์แลนด์เป็นประเทศที่ไม่มีภูเขาแม้แต่ลูกเดียว คงจะเหมือนกับคำตอบของข้อสงสัยที่ผมมีในใจ ความลับของอดัมคงไม่มีอยู่จริง จะมีก็ แต่ความจริงที่อยู่ตรงหน้า อยู่ที่ว่าคุณจะเห็นมันหรือเปล่าก็เท่านั้นเอง ก็ขอให้โชคดีสำหรับทุกคนทุกท่านนะคะ นั่นเป็นสิ่งเรียบๆง่ายๆ แต่คุณไม่คิด หรือคุณนึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่าความคิดง่ายๆแบบนั้นสามารถที่จะสร้างโอกาสสร้างธุรกิจหรืออาจจะเป็นอะไรที่ทำให้ต่อยอดธุรกิจของคุณไปได้อย่างมากมายมหาศาลอย่างที่คุณอดัมได้คิดได้ทำ ก็ขอให้ทุกท่านที่ทำธุรกิจได้ประสบความโชคดีและอาจจะมี ข้อคิดบางสิ่งบางอย่างนำไปใช้ปรับใช้กับธุรกิจของคุณในปัจจุบันเผื่อจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไปในอนาคต สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและรับชม แล้วก็ขอบคุณ FC เก่าๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ